ค่ะ วันนี้ฝนกำลัง เดินทางนะคะ ออกไปส่งรถให้กับลูกค้านะคะ ที่มีการสั่งซื้อรถจากกระทุ่มแบนมอเตอร์ของเรานะคะ ลูกค้าเนี่ยได้ ซื้อตัว รถขุดนะคะ โคมัตสุรุ่น พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ ขีด ห้า เอส นะคะ จากที่บริษัทกระทุ่มแบนมอเตอร์ของเราไปส่งลูกค้านะคะที่ เอ่อ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ก็เดี๋ยววันนี้เราตามไปดูกันนะคะ คุณโจรู้จักกระทุ่มแบนมอเตอร์ได้ไงคะ
ผ่านในแบบว่า Facebook อะครับ
ผ่านทาง Facebook นะคะทางเพจนะคะ
ใช่ครับ เพจครับเพจ
อ๋อ โอเคค่ะ แล้วทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถขุดคันนี้ที่กระทุ่มแบนมอเตอร์คะ
ผมไปดูรถแล้วมันสภาพดีครับแล้วมันก็เป็นสีเดิมมาจากญี่ปุ่น
อืม อืม
แล้วก็อ่านดูในแบบว่าในเพจของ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 ทางบริษัทมันมีการแบบ ดูแลหลังการขายอะไรอย่างเงี้ยครับ เราซื้อเราเราก็จะได้แบบว่ามีปัญหามาจะได้แบบโทรปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยได้เรื่องอารมณ์อะไรครับ
อืม อืม
ได้ไม่ต้องมาควานหาช่างเอง
ได้เลยได้เลยค่ะ
ครับผม
ถ้ายังไงเดี๋ยวใช้รถไปสักระยะหนึ่งก็ส่งกลับไปให้ maintenance ให้ overhaul ให้ดูแลหลังการขายได้เลยนะคะถ้ามีปัญหาอะไร
อ่าได้ครับยังไง
จัดการให้นะคะ
ได้ครับผม
ค่ะ เอ่อ แล้วไม่ทราบว่าที่โรงงานเนี่ยใช้รถขุดมาทำอะไรบ้างคะ
ก็จะมีคีบเหล็กอะครับแล้วก็ดูดเหล็ก
อืม
ก็ประมาณสองอย่างเนี่ยครับ
อืม คันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่ละคะ
ตอนนี้ผมซื้อเก่านอกมาสองคันแล้วครับคันที่คันที่สองครับ
อ๋อ คันที่สองนะคะแต่โรงงานใหญ่มากเลยนะคะ
ครับผม ครับ
<laughs> ทำ ทำมา ทำกิจการมากี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่รุ่นย่ามาจนถึงรุ่นพ่อแล้วก็รุ่นผมประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
โอ้นานมากเลยนะคะ
ครับผม
สุดยอด ได้ค่ะ ก็ยังไงขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะรับทรัพย์รับทรัพย์ตลอดไปนะคะโอเค
อ่าครับ ได้ครับผม
แล้วก็มีอะไรจะโฆษณาไหมคะ
ครับผม
ได้เลย
ถ้ามีเศษเหล็กก็ติดต่อทางทางทางร้านผมได้ครับอยู่สี่แยกม่วงค่อมอะครับ
ชื่อร้าน ชื่อร้านอะไรคะ ชื่อร้าน
อ่าร้านชอโรจนาทรัพย์ครับ
มีช่องทางติดต่อ ยังไงบ้างคะ
มีครับมีเป็นเบอร์โทรเลยครับ ศูนย์แปดหกเจ็ดห้าแปดสามสองศูนย์หกครับโจ้ครับผม
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ